ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปรับขนาดหน้าต่างของโปรแกรม Blue Stacks นะครับ ก็มีเพื่อนๆบางคนไม่รู้ ว่ามันปรับขนาดหน้าต่างของโปรแกรมนี้ยังไง เพราะมันโปรแกรมนี้จะไม่สามารถใช้ เมาส์ลากเพื่อปรับขนาดหน้าต่างได้นะครับ มีบางคนบอกว่าขนาดหน้าต่างโปรแกรมนี้มันใหญ่เกินไป อยากลดขนาดหน้าต่างแต่หาที่ลดไม่เจอ วันนี้ผมมีวิธีลดขนาดหน้าต่าง มาแนะนำครับ วิธีลดขนาดหน้าต่างก็ไม่ยากครับ ทำตามคลิปเลยครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Start นะครับ แล้วก็เรียกใช้หรือ Run นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า Run ถ้าหาไม่เจอก็ง่ายๆครับ กด Alternate แล้วก็ R ครับ ได้เหมือนกัน เข้าไปที่ Regedit นะครับ เลือก H key Local Machine ดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วก็ Software ตามด้วยหา Blue Stacks นะครับ แล้วก็เกต Android Frame Buffer แล้วก็ศูนย์นะครับ ดูสังเกตคำว่า Height กับคำว่า Width นะครับ เราจะปรับกันตรงนี้ นี่คือความสูง ก่อนจะปรับให้คลิกที่ข้างล่างนี่ครับ นี่คือขนาดความสูง ให้เราใส่ค่าตรงนี้เอา ตรงนี้จะเป็นความกว้างนะครับ เหมือนเดิมที่ข้างล่างก่อน เสร็จจากนั้นเราก็ปิดโปรแกรมครับ แล้วก็รีสตาร์ทโปรแกรม Blue Stacks นะครับ แล้วเปิดใหม่ เห็นไหมครับ แค่นี้ขนาดก็จะลดครับ ง่ายๆครับ สำหรับเพื่อนๆบางคนอยากเล่นเต็มจอแต่ไม่อยากไปปรับนะครับ มีวิธีอีกง่ายอีกวิธีหนึ่งที่ สามารถเล่นเต็มจอได้โดยไม่ต้องไปปรับนะครับ แค่กด เอฟ สิบเอ็ด ครับ แค่นี้ก็เต็มจอแล้วครับ เวลาจะเลิกทำให้เต็มจอก็กด เอฟ สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่ง